你好ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนกันต่อนะครับลูกสำหรับ บทที่ 6 นะครับ ซึ่งบทที่ 6 เราเรียนกันเรื่องคำสรรพนามนะครับ ซึ่งคำสรรพนามนี้คืออะไรนะครับคำสรรพนามก็คือคำที่เราใช้เรียกแทนชื่อของคน หรือชื่อของสัตว์ชื่อเรียกของสัตว์ หรือสิ่งของต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ เราก็จะมีคำที่เราใช้เรียกแทนนะครับ เช่นเราชื่อเรียกแทนตัวเองว่าฉันหรือผมก็ได้นะครับ เด็กผู้หญิงอาจจะเรียกแทนตัวเองว่าหนูนะครับ หรือ เด็กผู้ชายเรียกแทนตัวเองอะไรได้บ้าง ถ้าใช้กับเพื่อน เราอาจจะเรียกแทนตัวเองว่าเราเรียกแทนตัวเพื่อนว่าเธอแบบนี้นะครับหรือเรียกแทนคนอื่นว่าเขาแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เราเรียกว่าคำสรรพนาม หรือเราใช้เรียกสิ่งของอย่างหนึ่งว่าเป็นคำว่ามันก็ได้นะครับ มันคืออันนั้นมันคืออันนี้นะครับคำว่ามันก็เป็นคำสรรพนาม นะครับ ที่ใช้เรียกแทนชื่อของสิ่งต่างๆบนโลกนี้นะครับ เรามาดูคำแรกกันเลยนะครับคำแรกก็คือคำว่า我นะครับ ซึ่งคำว่า我แปลว่าฉันนะครับ และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าหนี ซึ่งหนีก็แปลว่าคุณนะครับ มี我ฉันแล้วก็มีหนีคุณนะครับ我ฉันหนี คุณแบบนี้นะครับ แล้วในบทนี้เรามาใช้คู่กับคำว่าชื่อนะครับ ซึ่งแปลว่าเป็นหรือคือนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ฉันคือ ก็จะพูดว่า我是我是ดูตามสีม่วงได้เลยนะครับ我是我ฉัน是แปลว่าเป็นหรือคือนะครับ我是ฉันคือ อะถ้าเป็นคุณคือบ้างล่ะ คุณคือก็จะพูดว่าหนี ชื่อ หนี ชื่อคุณคือ我是ฉันคือ你是คุณคือแบบนี้นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เช่นอันแรกเลย ฉันเป็นนักเรียน ฉันเป็นนักเรียนคำว่านักเรียนเราเคยเรียนแล้วนะครับ คือคำว่า学生学生แปลว่านักเรียน ฉะนั้น ฉันเป็นนักเรียนก็จะพูดว่า我是学生我是学生แบบนี้นะครับ我是学生ฉันเป็นนักเรียน ถัดมาครับเป็นคำว่าหนีบ้างหนีชื่อนะครับหนีชื่อแปลว่าคุณเป็นนะครับคุณเป็นใครเดี๋ยวรูปก็คือเป็นรูปคุณครูนั่นเองนะครับ คุณครูเราเคยเรียนแล้วคือคำว่าเหล่าชื่อฉะนั้นคุณเป็นคุณครูก็จะพูดว่าหนี 是老师คุณเป็นคุณครูอีกรอบหนึ่ง你是老师你是老师คุณเป็นคุณครูแบบนี้นะครับอ้าวต่อมาไปคำสรรพนามอีกคำหนึ่งนะครับคือคำสุภาพของคำว่าหนีที่แปลว่าคุณนะครับแต่คำที่สุภาพขึ้นเราอาจจะแปลว่าท่านก็ได้จริงๆคำว่าคุณก็สุภาพอยู่แล้วนะครับแต่คำนี้ในภาษาจีนถ้าเราพูดออกไปมันจะยิ่งเพิ่มความสุภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับเราอ่านตัวนี้นะครับเนอินนินเสียงสองอ่านว่าหนินนะครับหนินแปลว่าคุณหรือท่านแบบสุภาพยกตัวอย่างนะครับถ้าเราพูดสวัสดีเราก็พูดว่าหนีห่าวแต่ถ้าเราพูดสุภาพมากขึ้นเราก็พูดเป็นหนินเห่าแบบนี้นะครับใช้คำว่าหนินแทนคำว่าหนีนะครับเป็นหนินเห่านะครับ สวัสดีคุณครูก็จะพูด老师您好老师您好สวัสดีคุณพ่อ ป้าปะ您好สวัสดีคุณแม่มาม่า您好แบบนี้นะครับโอเคอีกตัวหนึ่งครับคำหนึ่งคือคำว่าเขานะครับ เขาอันนี้เป็นเขาผู้ชายนะครับ เขาแปลว่าอะไรเขาแปลว่าคนที่เราพูดถึงแต่ว่าไม่ได้กำลังยืนคุยอยู่กับเรานะครับคนที่คุยอยู่กับเราเราจะเรียกเขาว่าหนีเนาะมีเราก็คือตัวเราคือหวอนะครับคนที่เราคุยด้วยเรียกว่าหนีส่วนคนที่เราพูดถึงก็คือคำนี้เธออาเป็นทานะครับเธออาทาออกเสียงว่าทาแปลว่าเขานะครับซึ่งคำว่าทาในภาษาจีนนะครับ ตัวอักษรต่างกันนะครับแต่ออกเสียงเหมือนกันเนี่ยมีอยู่หลายความหมายมากเลยนะครับแต่คำว่าทาตัวนี้จะหมายถึงทาที่แปลว่าเขาผู้ชายนะครับไปต่อครับถัดมาเรายังคงใช้คำว่าชื่อเหมือนเดิมเลยนะครับมาประกอบคู่กับคำที่เราเรียนไปเมื่อกี้นี้นะครับคำแรกคือคำว่าหนินนะครับหนินแปลว่าท่านหรือคุณถ้าบอกว่าท่านคือหรือคุณคือเราก็จะพูดว่าหนินชื่อหนินชื่อท่านคือ คุณคือคุณคือแบบนี้นะครับถัดมาครับคือคำว่าทาทาแปลว่าเขาผู้ชายหรือเขาเฉยๆเวลาที่เราพูดเนาะ เขาคือภาษาจีนก็จะพูดว่า他是他是เขาคือนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นตอนที่ 2 ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับตอนที่2คำแรกเลยนะครับ ตัว M ออกเสียงมอ A ออกเสียง R มอ R มาคำนี้นะครับเราไม่มีโทนเสียงอยู่ด้านบนนะครับลูกเราก็จะออกเสียงสั้นๆออกเสียงเป็นมะ มะ ซึ่งคำว่ามาเป็นคำถามนะครับแปลว่าไหมหรือใช่ไหมซึ่งโดยทั่วไปแล้วมันจะใช้เหมือนกับภาษาไทยคือวางไว้ท้ายสุดของประโยคเช่นกินข้าวไหม吃饭吗คุณเป็นนักเรียนใช่ไหม你是学生吗อย่างนี้เป็นต้น คุณเป็นคุณพ่อใช่ไหม你是爸爸吗คุณเป็นคุณแม่ใช่ไหม你是妈妈吗แบบนี้เป็นต้นนะครับ อะอันนี้ก็คือตัวอักษรเป็นลักษณะนี้เรามาฝึกใช้กันนะครับตัวอย่างแรกของคำว่ามะ นะครับเริ่มต้นจาก คำแรกคือคำว่าหนินนะครับหนินแปลว่าท่านถ้าบอกท่านเป็นคุณครูจากเมื่อกี้เลยนะครับเราก็จะพูดว่าหนินชื่อเหล่าชื่อหนินชื่อเหล่าชื่อคุณเป็นคุณครูหนินชื่อเหล่าชื่อถ้าเราจะใช้คำถาม นะครับที่แปลว่าไหมหรือใช่ไหมเราก็คือใส่คำว่ามะลงท้ายประโยคกลายเป็น您是老师吗您是老师吗คุณเป็นคุณครูใช่ไหมท่านเป็นคุณครูใช่ไหมแบบนี้นะครับ您是老师吗ฉะนั้นเวลาตอบถามนินก็จะตอบด้วย我นะครับถามคุณเป็นคุณครูใช่ไหมก็จะตอบว่าฉันเป็นครูพูดว่า我是老师我是老师ฉันเป็นคุณครูนะครับอ้าวถัดมาคำศัพท์คำถัดไปคือคำว่าคุณหมอนะครับคุณหมออ่านว่าอะไรครับ Y ออกเสียง e I ก็ออกเสียง e e บวก e เป็น e เหมือนเดิมนะครับ e เสียงหนึ่ง e ต่อไป sh ออกเสียง ช eng ออกเสียง เอิงชื่อบวกเอิงเป็นเชิงเสียงหนึ่งก็เป็นเชิงเหมือนเดิมสองคำรวมกันครับอ่านว่าอีเชิง อีเชิงแปลว่าคุณหมอหรือแพทย์นะครับวิธีการเขียนก็โชว์ไว้ให้ดูแล้วนะครับอีเชิงแปลว่าคุณหมอ เรามาดูตัวอย่างการใช้คำว่าอีเชิงที่แปลว่าคุณหมอกันนะครับ คำแรกเลยนะครับ您是医生您是医生ท่านเป็นคุณหมอหรือคุณเป็นคุณหมอนะครับ您是医生อ้าวถ้าเราเปลี่ยนเป็นคำถามเราก็ใส่ลงท้ายด้วยคำว่า 吗 นะครับ ก็จะกลายเป็น您是医生吗您是医生吗 ท่านเป็น医生แปลว่าคุณหมอ 吗แปลว่าใช่ไหม ท่านเป็นคุณหมอใช่ไหม您是医生吗แบบนี้นะครับ อ่ะถามเสร็จแล้วเรามาดูคำตอบกันบ้างนะครับคำตอบก็คือฉันเป็นคุณหมอฉันก็คือคำว่า我เป็นก็คือคำว่าชื่อคุณหมอก็คือคำว่า医生ฉันเป็นคุณหมอ我是医生我是医生ฉันเป็นคุณหมอครับ ไปต่อเลยคำศัพท์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับคือคำว่าตำรวจนะครับเรามาฝึกสะกดกันก่อนตัว J นะครับตัว J จะออกเสียงว่า G ING ออกเสียงว่า อิง G บวกอิงเป็นจิงนะครับจิงใส่เสียงที่3ข้างบนจิงจิงเจียงนะครับตัวหน้าอ่านว่าเจียงนะครับตัวหลังครับ CH ออกเสียงชื่อ A ออกเสียง R ชื่อ R ชา เสียงนี้เป็นเสียงที่2นะครับเสียง1ชาเสียง2ฉานะครับอ่านว่าฉาสองคำรวมกันอ่านว่าจิ่งฉาจิ่งฉาจิ่งฉาแปลว่าตำรวจนะครับอ้าวคลิปสำหรับวันนี้ที่ให้เราได้เรียนรู้กันนะครับก็มีอยู่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเจเจียนครับ